จุดจบของครีเอเตอร์มือใหม่ ก็คือทำคลิปแล้วไม่มีคนดู ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีคอมเมนต์ ครีเอเตอร์มือใหม่พอเจอปัญหานี้บ่อยๆ นานวันเข้าก็ถอดใจ แล้วก็เลิกทำ ที่จริงสร้างเงินในอากาศก็เคยเจอปัญหานี้แบบเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ออกมาทำคลิปก็เจอปัญหานี้กันทุกคน สร้างเงินในอากาศก็เงียบมาเป็นปีๆเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะลงคลิปอะไรไปก็ไม่มีคนเห็นเลย อ้าว แล้วสร้างเงินในอากาศมาถึงจุดนี้ได้ยังไง สิ่งหนึ่งเลยที่สร้างเงินในอากาศมีก็คือความสม่ำเสมอค่ะ ความมีวินัย แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆอยู่เสมอ สร้างตัวตนขึ้นมาให้ชัดเจนค่ะ วันหนึ่งถ้ามีคนรู้จักเรามากขึ้น แล้วเขาเหล่านั้นรักเราที่เราเป็นเรา ถ้าเรามีฐานแฟนคลับที่ใหญ่ขึ้น วันนั้นแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็จะเป็นที่รัก ทำอะไรก็จะมีคนเห็น มีคนรักเรา เป็นที่สนใจจากกลุ่มคนที่รักเรา วันนี้สร้างเงินในอากาศอยากเห็นเพื่อนๆที่รักสร้างเงินในอากาศ ยังไงฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปสร้างเงินในอากาศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ